ก็สวัสดีครับวันนี้พบกับผมแบงค์นะวันนี้ผมมาทำการเฉลยข้อสอบพื้นฐานวิศวะนะครับตัว สี่สิบเจ็ด ข้อที่ สามสิบแปด นะครับเขาบอกว่าภาพฉายด้านหน้านะครับทิศ A เนี่ยมีค่าตรงกับข้อใดนะครับ ก็คือข้อนี้นะครับก็ค่อยๆดูก่อนนะครับเขาฉายภาพของ front view ของภาพนะครับเราก็ค่อยๆดูว่า front view เนี่ยเอาฉายมาเราจะเห็นอันนี้นะครับ จะเห็นเป็นรูปตัวตัว T คว่ำนะครับ เพราะฉะนั้นข้อไหนที่ไม่ใช่รูปตัว T คว่ำอย่างนี้นะครับ ก็ตัดทิ้งได้เลยนะครับ นี่ อันนี้ก็ได้แล้วนะครับ choice ข้อที่หนึ่ง choice ข้อนี้เนี่ยมันไม่มีเส้นตรงนี้นะครับ อันนี้เนี่ยผิดนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ อ่าผิดนะครับ ก็ตอบ choice ข้อที่หนึ่งนะครับ ส่วนไอ้ตรงอีกสองอันนะที่ผมจะไฮไลท์นะครับก็คือสีเขียวอันนี้นะครับ สีเขียวอันนี้คือส่วนตรงนี้นะครับ แล้วก็สีเหลืองอันนี้นะครับ ก็คือส่วนตรงนี้นั่นเองครับ ก็ถ้าใครมีข้อสงสัยข้อนี้ติดต่อช่องทาง ไอ จี นะครับ B A N K นะครับ underscore T H A R N U T ได้เลยนะครับ ผมยินดีตอบทุกข้อความตอบทุกคำถามนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ